สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่เพิร์ชก็จะมาร้องเพลงเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพี่เพิร์ชร้องเพลงเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ เป็นต้นฉบับแบบว่าไม่มีคนร้องนะคะ ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เรียนฟรีไฟตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์ระบายใจใบใจ ครูสอนออนไลน์ระบายใจใบใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ใบงานให้แม่ทำให้ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง วันวันจับแต่โทรศัพท์จะปุ๊บจะปั๊บตีต่อมนักเลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเยงเยงลงใน TikTok เต้นเยงเยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้รกเอาไปภาคเราค่อยสอบตกเอาไปภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าฉกเราไปฉกครูทำหน้าฉกเราไปฉกครู จบแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ กับเพลงเรียนออนไลน์ของพี่เพิร์ชถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ